สิบแปดสิบแปด มันเฮ็ดจังซั่น ก็ยังนกบินน่ะ ไปทางนี้ตาบ้านก็หลังนี้ จำได้แล้ว ผี ตุ้มมัน มาบอกกูสิบเก้า มันยังว่าสิบแปด โอ้ยสุจะบอกกูหลายตัว นี่ก็ว่าสิบแปดสิบแปดสิบแปดอยู่
อืม
อันนี้มันเขียนใส่มือนะ อาผู้จักว่า ผู้หญิงหูซ้ายแต่น้องอยู่แต่ว่าเป็น
เด็กน้อย
เอาที่ไม่ได้น้อยแต่มือได้น้อยนี่นะมันกลางเสียฟังโบ้เสียงน้อย มันก็แปลกๆอยู่แล้ว ที่ออกมาก็ยังงานโน้มมาเลย ที่รถมารถไปจอดคุณ มาถามเขาจอดมันก็ตั้งสติไว้แต่แล้วเด็กน้อยเถอะ เด็กน้อยยังใส่เลย ไอ้เขาหยอกกันแค่แค่บางกันห้องแค่แค่แค่บางกัน มันมีผู้ใดมาก่อนแล้วก็มีแต่บุเจ้า ว้าย ที่รถมาเขาหยอกกัน หายตัวออกมาแล้วสัญญากันยังได้ยินเสียงเขาอยู่เลย ผู้ใดเนาะ แมวออกแมวเบ็ดแล้วก็คือพ่อโอ้ยสิแมนสมอยู่นี่แหละอยู่กองเดี๋ยวคือเท่านั้น มาก่อนมึงนะก็รู้จังน้อย
อืมปูกับคนชิงลูกคือกันบัดพี่น้อง
เอาเขาตั้งพระท่านตั้งสติเนาะ
ปู่ย่านอยู่บ่ปู่
บ่พื้นด้านก็บ่บ่ย่านแล้วก็ซื่อๆอยู่แล้ว แต่ว่า อันทุกได้ยินนี่ตี ตาตีตาล้าน เอามันอยู่ไสบ่มีเด็กน้อยอย่างนั้นบ่เป็นผู้ใดมาเลี้ยวหน้าหลังว้ายมันไปไสแล้ว เป็นหยัง
จ้ะ
เจียวขนมให้เขา
นี่ พี่กองมาบอกจ้ะอันนี้ปูมัก
แม่เนาะ มานั่งรวบรวม
สองตัวนี้
โอ้เขาจะมันจะอยู่กองเพลนี้คือเขาโอ้เข้าใจ
เพิ่นอยู่กองเพลบ่ปู่
เอาได้กูเป็นอย่าง
โอ้อยู่ทางพุ่นมัน
ข้างนอก
กองเพล
สิมีพยางไปเบิ่ง
ยังเลย
กองเพลไว้แต่เกียน ไม่แต่เกียน
ปูเล่าให้ตัวเลขไป
เอาเพื่อนมันอันนี้ก็
มื้อนี้
กับสิบแปดนั่นเด้ที่เพิ่นมาบอกใหม่
บ่เนี่ยเบิดแล้ว
บ่
ไม่คือสิ
เมื่อนั้นสิบเก้าดิ
เอาสิบเก้ากันยังว่า
มันคนละอัน
อืม
ต้องเข้าใจสิอันนี้มันมาเขียนที่นี่สาม สี่แปดหก
ครับ
บัดนี้พอออกว่าคักใจพับไปอีก ไปเบิ้งใกล้ๆกันละความ อันไปสวนกันจะไปเบิ้งมันก็มีอยู่หรอก อาจบอกว่า ผีเว้ากัน มึงไปยุ่ใส่ มึงคือเบิ้ลกูกูพยายามมองไปใส่เบ็ดไปเก็บมันเว้าไปตามภาษา กูสิบอกคน มึงก็บอกอะไรไปวายขี่วายกันสิบเก้า สิบเก้าแล้วกู สิบเก้าสิบเก้า
เสียงผีเว้ากันบ่จ้า
เอาผีเว้ากัน
จ้า
บอกสิบเก้ามึงเอิ้นกู
ปูฟันมาปู
ฝัน
ครับ
ฝันเป็นผีเห็น เพราะว่ากับตั้งใจว่าปีนี้สิไปเอิ้นมา บัด ไม่ออกสิเกียรติผู้ใดสิว่าก็ตาม มาเอาเลข ขอเลข แต่ว่าอธิบายมาโซ่นี่หรือเอิ้นยังเอิ้นผีเอาก็เอิ้นผีตัว เจ้าจึงว่าให้ฟัง ให้ให้ว่าให้ฟังบ่ ให้บอกให้ฟังบ่
เว้าปูจ้าเว้า
เว้าเลยปู
โอ้
ปู
เว้าเลย
จ้า
เอาบ่ บ่มีคาถาเด้ โอมกุ๊กกุ๊กเจียกเจียกโอมแยกแยกอมอมสนเสริญข้าพเจ้าพระอาจารย์แก่นเจ้าอาวาสวัดโพธิ์คำหนองผงปุ่งเสริญท่าความแดดตัวอยู่หัวเมืองนางคำหลวงตัวอยู่หัวบ้านผีอยู่ให้ก็ได้บ่หาผีอยู่นาก็ได้บ่หอดผีให้ผีนาผีหัวผีสวนผีพระผีเน้นผีเถนผีเฒ่า ผีเจ้าผีนายผีอาหาคุงสารผีบ้านผีเมืองผีพ่อผีแม่ผีเฒ่าแก่ผีลูกผีหลาน ผีตายเจ้ากลางดงผีผงตายเจ้ากลางป่าผีผ้าผ้าผีกวยสนแผลผีตายอยู่ถนนหนทางสารพัดผีพ่อผีแม่ผีลูกผี ผีทั้งหลายเอ้ยที่ไรยายขาดมิตรบ่มีอุศลอุศลอุศลไปให้ ไอ้มาบอกเลขอยู่ใสอยู่ในดินอยู่ในหญ้าอยู่ในฟ้ามาเบิดรถบัดโพคำ ดังสิ
ค่ะ
ครับ
จ้า
อันนี้เอิ้นผีบ่ได้ก็
เอิ้นมาเหมือดตัวนี้ปูเอิ้นมาเหมือดตัวนี้แม่นบ่
แล้วก็ ก็เอิ้นมาเบิดฟังแต่เอิ้นมาเบิดกันยังบอกแต่ก่อนจะเขาสาจะพูด
ศูนย์รวมตัวนี้
เดี๋ยวนี้ไปอาตมาไปเอิ้นผีโดยเฉพาะเด้อนะ
ค่ะ
อืม
วันนี้มาบ่ล่ะปู
บอกมากัน เอากันยังมากันยังบอกกันจริงดิ
อืม
กันนี้เด้
โอ้
ได้ไข่นะ
เดี๋ยวนี้อยู่หันบ่ปู
นี่เด้
เวลาอันนี้ มันมีตีของเจ้ามันจังคืนก่อนสิมันสิเป็น
เอานี่นี่
บอกแล้วก็บอกก็ว่ามันตัวมันคุยกันเนี่ย
ค่ะ
หายเก่าติปูนี่
ทั้งเทียกับ หมุนซ้ายหมุนขวาย้ายหมุนเลนของของสีเฮียกระดูกมันจะสีได้
ปูอยู่ไหนี่ตัวใดก็ปู
เอาก็จะบอกเสนึงอ่ะเนี่ย
นี่บ่
เออมันเขียนไว้นี่สามสี่แปดหกมันเขียนเป็นสีไฟ
โอ
อืม
บัดนี้มูห้รือว่าบ่เอิญมันมาบอกน้ำมันได้บอกสิบเก้า
ค่ะ
อืม
เขาออกมันน้ำไปอีกมันก่อนไป โอ้มาป่าเต้นมันใหญ่โพดไปเบิ้งไงเนี่ย ไปกันเอิ้นที่ละ มาไปเอิ้นผี มันเลยมาเป็นหมอนห้องลองลองมาเดมือไหมมันเขียนว่าเลือดแดงยังมูเทงซะ สิบแปดโอ้สิบแปดสิบแปดห้องบิดบิดอยู่
โอ้
มือนั่นว่าสิบเก้าบาทนี่มันสิบแปด
ว่า
ล่าสุด
เอออัน
อยู่เนาะ
นี่
นี้มันคนละอันเด้คนละ
คนละอันครับแม่น
เออเออนี่แหละ
แต่ว่ากับแต้มเดียว
ทักโบจากเพราะว่าเขาเขาไปเอื้อนเขา
ค่ะ
แต้มเดียวแต้มเดียว
เขาเลยมากวักบอก
มากวก
อืม
ล่าสุดนี่หนึ่งแปดน้องปูสิบแปด
หนึ่งแปด
อ๋ออันนี้ผีมาบอก ว่าที่ว่าไปพอคุ้มหลายย่านหลาย ว่าป่ามันโตคอเพียอยู่ตาแดงตาแดงครึ่งหางแดง ก็จะก็ว่าป่าผีผู้ใดก็ได้ป่าเลี้ยงมันมีหรอก
อืม
โอ้ย แต่ถ้ามีเจ้าเนี่ยอันผีมาเอื้อนข่อยอันยังลืม ได้กินก๋วยเตี๋ยวกับบ่มาเอื้อนข่อย บ่เลี้ยงกันยังได้ไปนั่นดอกเรื่องมันนะไปกับสไตล์เขาเนี่ยละเอื้อนสิแหละ
ให้ว่ายศถาบรรดาศักดิ์นี่ปู่บ่
โอ้ย
ต้องการแล้วแม่นบ่
ลาบวชแล้ว
ล่าหมดแล้ว
อืมลาบวชแล้วพระสงฆ์
โอ้
เดี๋ยวนี้น่ะ ที่เอาก็สิเอาครูเก่ามาใส่มาอยู่อาตมามาอยู่นี่สามสิบปีแล้ว สิเอาครูเก่า มาเฮ็ดก็ยังว่า ครูเก่าก็คือเอาเลขหั่นล่ะ
ค่ะ มาทางเลข
เอาเอาเลขรู้เป็นว่าสิไป อิหยังก็เอ็นซะ ทางงอหั่น
โอ้บ่แม่นส่ง
บ่แม่นส่ง
เออบ่เอออันบ่แม่น
บ่ได้ไปส่ง
ไปเว้าเอาเว้าโปกปกขอก้มกราบไหว้ตนพ่อมาฮอดแล้ว โอ้ไปสิบอกพิสาบัดบอกก็ได้ ขอก้มกราบไหว้ตนพ่อพระอินทากับทั้งเทวาภายบนก็ให้ลำแลลิงเยี่ยมผู้ขาพระอาจารย์เจียนสิเตรียมใต้ขันสมาเทียนถูกมีทั้งขันหาขันแปดพร้อมนะโมน้อมนมัสการกำไฟใต้ตนแม่ธรณีคอยบีใจคิดคิดเอ็นดูตนขาวันท่านน้อมท่านน้อมแน่ได้เพิงท้าวบุญเถิงทรงธรณีพร้อมพร้อมให้น้ำน้อมและพองแนมให้น้ำไปเอาเลขค่ายสามตัวเลขนาสามตัวเลขดังสองตัวรางวัลที่ริดมันนิมิตติดต่ำของปงใจใส่แก้งตนแดงฉันไว้ใส่งามผู้ปั่นเวียน บันทึกไว้แน่นแสนสั้นจะวันไหว ผีมันคือว่าบอกหลายตัวนะว่าตัวใด จมให้อันนี้จมให้เทวดากับพระอินทร์
โอ
ครับ
้
แต่ว่าสรุปในมือนี่คลิปนี้ก็มี สามสี่แปดอ่าสามสี่แปดหก กับหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแม่นบ่ปู
เออเห็นเห็น
บัดนี้เลขผีกองเพน
ว่าอันนึงเด็กเด็กเออ
ปูเลขผีกองเพนนี่สองสาม
เออ
แปดสี่ห้าสามแล้วก็ห้าสี่แม่นบ่ปู
เออเอออันนี้ผมยังเห็นเนี่ยแหละมันแจ้งด้วยแหละ
ตามนี้บ่ปู
ตามนี้แหละที่บอกบอก
นี่นะครับ ตามนี้เด้อ
อันล่าสุด
ค่ะ
ได้ไหนไปเต็มวันเองเดียวเจ้าคันว่า ก็กับผม หากินน้ำปี หลวงปีหลวงพ่อหลวงปู่หลวงหน้าหลวงตายคนตายของมันเขาจะบ้านเขาบกนะ ไฟไหม้ตาย
ครับ
ไฟ คือไปสวดกัน จอดแล้วข้าเจ้าก็ถวายซองอันผมสิไปใส่ในเขาเขาจะตายเลย ผมก็ใส่เอาเสียท่าน และผมก็ถนัดเรื่องนี้ ว่าถนัดเรื่องสวด
ค่ะ
มันก็อยู่กันนะว่า มันว่าเอางมงายไปซะสนุก
ครับ
โอ้ยก็ถือว่านี่พอสิ ก็ว่าก็สร้างแล้ว คือในใจเราไม่จะไปเถียงผู้หลักผู้ใหญ่เป็น
เป็นความเชื่อเนาะปู่เนาะ
อยู่ห้องแอร์ว่าจะไปจับนี่ดู
เอาถามอันตัวมักปู
นั่นละ
ปู ที่เพิ่นบอกมาหลาย ๆ ตัวนี่ ปูมักตัวใดเป็นพิเศษบ่ค่ะ
โอ้เพื่อนสมามักผู้เดียวบ่มักหลาย ห้าสี่ห้าสามห้าสี่มักผู้เดียวเด้นะ
มักผู้เดียว
เพิ่นมักผู้เดียว
เอาได้เขียนไว้บ่เลยจังหั่น
เขียน
นั่นล่ะมักผู้เดียวเด้นะ
อืม
ห้าสี่
ตัวปูมักผู้เดียวติค่ะ
เออมักผู้เดียว
ห้าสามห้า
ปู
คันคันสิเว้าเป็นผู้เดียวว่าเลขโตผู้เดียว
สี่
ค่ะ
แต่มันเป็นตรงกับอันนั้น
ครับ
ไอ้ไอ้ผีมันเขียนซื่อ
อ๋อ
มีผู้หญิงน่ะ ผมยาวๆที่บอกเฮ็ดผมซื่อน่ะเด็กน้อย
ว่าเป็นเด็กน้อย
ถ่ายคลิปครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับตัวเลขแนวทางของปู่แก่นหัวหน้าผีครับ ผีกลองครับผีกลองเพี้ยนไห้ก็มี สองสามแปดสี่ห้าสามครับอันนั้นเป็นเลขผีกลองเพี้ยนครับ ส่วนเลขผีเด็กหน่อยมาบอกครับ มีหนึ่งเก้าครับ กับหนึ่งแปดครับ แล้วก็เลขที่ผีเขียนให้ครับมีสามสี่กับแปดหก ส่วนเลขชอบเป็นการส่วนตัวของปูกับมีหาซีนะครับเอาทางนี้และทางนั้นให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับให้พี่น้องโชคดีทุกผู้ทุกคนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับโชคดีครับสวัสดีครับ